FBI เผยรายงานแฮกเกอร์โสมแดง แฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือครับได้ขโมยบิตคอยน์ไปกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ครับในปีนี้ตามรายงานของ FBI ครับสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาครับหรือว่า FBI ครับได้ออกมาเตือนเตือนบริษัทคริปโตต่างๆครับว่าในตอนนี้เนี่ยกลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือครับที่รู้จักกันในชื่อ Lazarus ครับได้ขโมยบิตคอยน์ไปแล้วกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ครับจากรายงานของ FBI ครับเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมาครับจำนวนเงินที่กลุ่ม Lazarus ได้ขโมยไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ BTC ครับในปีนี้โดยส่วนใหญ่ได้มาจากการปล้นแพลตฟอร์มคริปโตต่างๆครับอย่าง เอ่อ AlphaPo นะฮะ Atomic Wallet แล้วก็ CoinSpread ครับโดยแฮกเกอร์กลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือครับโดยแฮกเกอร์กลุ่มนี้ได้สร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมคริปโตไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์จากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆแล้วก็ FBI นะครับในระยะเวลาที่ผ่านมาครับกลุ่มลาซารัสของเกาหลีเหนือเนี่ยได้ขโมยเงินจากอุตสาหกรรมคริปโตไปแล้วกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ครับตามรายงานของ Elliptic ครับโดยกลุ่มนี้ได้ใช้วิธีหลายรูปแบบครับในการโจมตีเช่นการ DDoS หรือการ Phishing นะครับทางนักวิเคราะห์ DeFi แล้วก็ FBI เห็นพ้องกันว่าลาซารัสมีส่วนร่วมในการแฮ็กมูลค่ากว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับบน Ronin Bridge ของ Sky Mavis ครับซึ่งถือเป็นการแฮ็กครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโตครับแล้วก็กลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือกลุ่มนี้เนี่ยยังต้องสงสัยนะครับว่าได้ขโมยเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์จาก Harmony Horizon Bridge แล้วก็อีก หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์จาก Atomic Wallet นะครับ ก็มีการกล่าวจาก FBI อย่างนี้เขาว่าเขาบอกว่า FBI จะพยายามเปิดเผยแล้วก็ต่อสู้กับการทำผิดกฎหมายของกลุ่มลาซารัสต่อไปรวมถึงอาชญากรรมทางไซเบอร์และการขโมยสกุลเงินคริปโตเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศของตนโอ้ เรา ลืมนึกถึงประเทศนี้ไปเลยนะฮะเกาหลีเหนือนั่นเองนะฮะ รัสเซียเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วนะที่เขาไม่ค่อยถูกกับอเมริกานะฮะแต่เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงแต่อย่าลืมว่าเขาเป็นประเทศที่ไร้กาจมากนะมีทุกอย่างจริงๆนะฮะแม้ประเทศจะดูไม่ร่ำรวยอะไรนะครับประชาชนจะดูยากลำบากแต่มีนิวเคลียร์มีทีมแฮกเกอร์นะครับสามารถขโมยเงินจากต่างประเทศได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรในนั้นด้วยนะในเกาหลีเหนือด้วยนะฮะฉะนั้น การที่เกิดเหตุหลอกลวงต่างๆในในในโลกไซเบอร์ต่างๆหรือว่าการแฮกต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะมี เกาหลีเหนือนี่แหละอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะผู้ที่ออกมาให้ข่าวก็อาจจะเป็นผู้ทำซะเองได้เช่นกันนะบางทีมันก็ต้องนึกถึงทฤษฎีสมคบคิดด้วยนะครับ ก็เป็นว่าเชื่อไม่เชื่อก็นะลองคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับผมว่าไอ้กลุ่มนี้นะมีจริงไหมแล้วมันทำจริงหรือเปล่านะเพราะ FBI ก็รายงานแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะฮะแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะเรื่องของเงินคริปโตของคุณนะครับเก็บรักษากันให้ดีใน Cold Wallet นะฮะอย่าพยายามไปเก็บบนแพลตฟอร์มหรือว่าเอ่อเก็บในที่ที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับก็ยังไงช่วย support ช่องนี้ด้วยนะฮะด้วยการ ติดตามดูฮะ Cryptotalk ทุกวัน แปดโมงเช้าแล้วก็ทาง ZKBstudio ด้วยนะครับ เติมเงินให้กันได้ เติมกำลังใจให้กันได้โดยการโอนมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้นะครับผมเท่าไหร่ก็ได้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ